พอเราเข้าสู่ 2030 เนี่ย 8 ปีข้างหน้าเข้าไปเนี่ยพบว่าผู้สูงอายุยังแข็งแรงสูงอายุเขาไม่เชยอีกต่อไปเขามีไลฟ์สไตล์ที่ need และมีความต้องการที่จะมี quality of life คุณภาพชีวิตไม่ต่างกับอายุน้อยๆเลยเราออร์โธปิดิกเนี่ยต้องตามให้ทันต้องพัฒนาดูแลกลุ่มเหล่านี้ให้ยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้เขายังขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนะคือเขาถือครองทุนทรัพย์เป็นมวลใหญ่ mass ใหญ่มีเอฟเฟกต์มีกระทบเพราะนั้นเนี่ยออร์โธไทยต้องเตรียมพร้อมที่จะดูแลกลุ่มสูงอายุเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดูกพรุนไม่ว่าจะเรื่อง trauma ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อต่อทั้งหลายไม่ว่าจะเรื่องของ spine degenerative disease ทั้งหลายเนี่ยต้องปรับตัวให้มากขึ้นเลยเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ในอนาคตแน่นอน ตั้งแต่เราไม่มีอะไรเลยจนเป็นหมอมาเป็นหมอกระดูกผ่านชีวิตของการที่เราได้ดำเนินการที่เราเป็นหมอออโถอย่างเต็มภาคภูมิเพราะบ่มโดยมีครูมีพี่มีเพื่อนๆมีน้องๆก็ตาม วันเวลาที่เราเติบโตไปมีโอกาสได้ช่วยงานราชวิทยาลัยตั้งแต่สมัยเป็นสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมช่วยงานในส่วนกลางเนี่ย10 กว่าปีละ16 ปีติดต่อกันนะครับจบออกมามีสมาชิกอยู่3 4 500 คน มันก็เป็นบ้านพี่น้องกันรู้จักกันหมด ตอนนี้เติบใหญ่ขึ้นแป๊บๆ 2,000 กว่าแล้วนะครับยังไงก็ตามเนี่ยทุกคนก็ยังคิดว่าเราอยู่บ้านเดียวกันเรายังไม่แยกบ้านเราอาจจะมีห้องเล็กๆแต่บ้านเดียวกันนะเรายังไม่แยกหลังคาแยกบ้านออกไปเราไม่คนละรั้วนะเรายังอยู่รั้วเดียวกันแต่อาจจะมีห้องเล็กห้องอะไรบ้างแต่เราก็ออกจากห้องแล้วมาพบกันอยู่ใน หลังคาเดียวกันวันนี้เรามีประสบการณ์เรามีความรู้ความสามารถเรามีช่องทางที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำ ให้ราชวิทยาลัยได้เกิดประโยชน์สูงสุด ราชวิทยาลัยออโถเราเนี่ยดีมากนะครับมี กรรมการบริหาร ประธานราชวิทยาลัยในยุคอดีตพี่ๆทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลายนำพาเราให้ก้าวไกลอยู่แล้วการออกไปเยี่ยมน้องๆของสมาชิกราชวิทยาลัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าผู้ที่ทำงานหนักอยู่ส่วนภูมิภาคเหงานะครับ ครูมาพี่มาเนี่ยโอ้โหชื่นใจยังไม่ได้ช่วยเลยแค่เห็นหน้าเห็นตาถามสารทุกข์สุขดิบก็มีความสุขแหละมีความรู้สึกว่าได้รับความใส่ใจยังได้รับการดูแลกันนี่คือสิ่งที่ควรจะทำณวันนี้ผมมีโอกาสที่คิดว่าผมมีหลายๆเรื่องที่น่าจะทำให้กับราชวิทยาลัยได้ก็อาสานำราชวิทยาลัยและ ตาม ในสิ่งที่สมาชิกต้องการนะครับเป็นผู้นำขององค์กรวิชาชีพให้วิชาชีพองค์กรอื่นๆเนี่ยยอมรับว่าราชวิทยาลัยออโถนี่เก่งดีเยี่ยมหลากหลายแล้วก็รักกันมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นเลิศคู่ตามก็คือ เราจะเคารพ ในการตัดสินใจของสมาชิกในการที่จะกำกับทิศทางกำกับขับเคลื่อนไปอย่างไร ในมุมมองของผมนะครับผมตั้งใจและอาสาที่จะ มานำ โครงการเหล่านี้ให้ประสบความสำเร็จคือส่งเสริมสมาชิกให้ก้าวหน้าถึงในวิชาชีพของตนสมาชิกกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ C8 C9 ทุกคน อันนี้คือสิ่งที่นโยบายที่น่าจะต้องทำให้สำเร็จเพราะว่าสมาชิกต้องการจริงๆเรื่องที่2คือ ต้องลดช่องว่างทำอะไรน้องสมาชิกต้องรู้รับทราบคุยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆระยะทางไม่ใช่ปัญหาแล้วเราใช้ระบบของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพช่วยลดช่องว่างนี้ได้แน่นอนอย่างน้อยๆส่วนกลางเนี่ยจัดราชวิทยาลัยพบประชาคมเดือนละครั้ง issue topic ที่ได้สมาชิกอยากจะฟังอยากจะทราบเอาผู้ที่เกี่ยวข้องเชิญมาเลยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเช่นสิทธิเบิกจ่ายทางอุปกรณ์ทางออร์โธปิดิกเราก็เชิญสปสช.เชิญกรมบัญชีกลางเชิญสำนักงานประกันสังคมมาตอบปัญหา พูดคุยกัน2 ชั่วโมงผมตั้งใจว่าเดือนหนึ่งทำครั้งหนึ่งเรื่องที่3ผมอยากให้ ตั้งใจว่าอยากให้พวกเรา มีความ รักสมัครสมานสามัคคีต่อกันและกันมากยิ่งขึ้น ผมมีความคิดว่าเราจะเริ่มจาก Resident Training เลยนะครับ Cross Curriculum กันระหว่างสถาบัน ให้ลดความมีตัวตนของสถาบันลงบ้างจาก4 ปีเหลือ3 ปีและไปบวกกับความเป็น หนึ่งในสมาชิกของที่อื่นบ้าง สิ่งนี้ก็จะทำให้เรามีความผูกพันมีสัมพันธภาพที่มีกัลยาณมิตรมีครูมีเพื่อนมีพี่ที่อื่นๆอีกมากมาย เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน นะครับเมื่อเราเติบโตขึ้นการทำงานในแต่ละโซนแต่ละส่วนร่วมกันจะยิ่งหล่อหลอมให้กลมกลืนไปด้วยกันทั้งหมดถ้าเรามีพี่มีน้องมีครูมีเพื่อนทุกๆที่เรามีแต่ความสุขแล้วมันก็มีแต่พลังที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เป็นความเป็นผู้ให้ของผู้ที่แข็งแรงกว่า มอบให้ต่อผู้ที่ อ่อนกว่าราชวิทยาลัยจะเป็นผู้ที่เชื่อมต่อประสานให้สิ่งที่ขาดในแต่ละพื้นที่ กระจาย Charity Across Charity ผู้ที่มีความเก่งในส่วนกลางออกไปกระจายหรือในส่วนภูมิภาคออกไปดูแล ไปช่วยผ่าตัดไปช่วยสอนช่วยบรรยายถ่ายทอดซึ่งกันและกันทำให้สม่ำเสมอเราจะรู้จักกันมากขึ้นเราจะแบ่งปันกันมากขึ้นนี่คือ4เรื่องที่ผมตั้งใจและอาสาที่ว่าจะนำและตามให้ราชวิทยาลัยเกิดขึ้นนะครับหาก4เรื่องนี้ ประสบความสำเร็จเราจะผนึกกำลังแข็งแรงกันมากขึ้นเป็นที่ภาคภูมิของ ประเทศเป็นที่ยกย่องของประเทศอื่นๆถ้าเราร่วมมือร่วมพลังกันทุกๆคนจะรู้สึกได้มีส่วนร่วมนำพาพลังของตัวเองให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ได้นะครับ
ออร์โธปิดิกส์ไทยก้าวไกลไปด้วยกัน Together we are stronger.